และเพื่อนๆที่ติดตามแวดวงทุกคนวันนี้มาพบกับรายการแวดวงขิงไม่มีอะไรมากครับ มีพี่ๆครับปริศนากลุ่มหนึ่งครับส่งเนี่ยครับโอ้โหมาให้เป็นกล่องเลยนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรและจะมารู้พร้อมกันกับเพื่อนๆนี่แหละฮะเดี๋ยวมาเรามาแกะไม่ใช่แกะ <laughs> มาแกะกล่องกันพร้อมกันเลยฮะ กล่องก็คือกล่องฮะกล่องธรรมดาเลยแล้วก็ยกดูหนักประมาณหนึ่งเหมือนกันนะเดี๋ยวชั่งน้ำหนักก่อนผมชั่งกับน้ำหนักกล่องนี้ดู โอ้ ประมาณกิโลหนึ่งได้ครับตัวเนี้ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะอ่าเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาครับไม่เป็นการเสียเวลาลุยกันเลยดีกว่า นานๆทีครับจะมีพี่ๆที่เขาส่งของมาให้แบบให้ฟรีนะฮะปกติมีแต่ให้ยืมครับแหมไม่ค่อยจะให้ฟรีกันเลยฮะ แต่ก็ยืมก็ยังดีแล้วนะ โอเค เปิดออกมาครับ โอ้ แจ๋วเลยครับ ผมกำลังอยากได้อันนี้อยู่พอดีฮะ เฮ้ย เนี่ยครับโอ้โห เนี่ยถ้าเกิด
เพื่อนๆที่อยู่ออฟฟิศอยู่กับผมเนี่ยไม่ต้องแย่งอันนี้กันแน่เลยวะเฮ้ยตัวนี้ฮะเป็นเกมครับเป็นเกมตั้งแต่สมัยเราเด็กวัยเยาว์อ่ะเอออันนี้แอดมินติดมากเลยนะตอนเด็กๆเพลินนะเนี่ยบีบตัวนี้ให้ครบอ่ะ
นี่คุยกับใครเนี่ย
ตลกจริงๆไม่ใช่ตลกนะนี่ของจริง อันนี้ก็สำคัญ กันกระแทกแล้วก็เอาไว้บีบ มีอันนี้ฮะ เป็นแก้วเก็บความเย็นแล้วก็มีตัวนี้ครับ ว้าว ว้าวว้าวจริงๆนะ แล้วก็ตัวนี้ฮะ นี่เทนส์นี่หว่าโบสเตอร์พี่เทนส์มี texture ครับแล้วก็คังคังไอ เสื้อ VALORANT ชิงแชมป์โลกว่ะเพื่อนๆมีตัวนี้แต่ให้เบอร์ เอ็ม มาไม่รู้จะได้หรือเปล่าแล้วก็ตัวนี้ครับ โอ้อย่างเฟี้ยวเลยว่ะกระเป๋าครับซูเปอร์โนวาที่เป็นรูปถ้วยแชมป์ของปีนี้นะเดี๋ยวโชว์ให้ดูเห็นไหมเดี๋ยวจะมาแกะดีกว่า ดูแก้วดีกว่าผมว่าน่าจะเป็นแก้วสีดำแล้วเป็นลายตัวนี้แหละเพราะมันมาเป็นเซตแบบนี้แล้วอ่ะขอบคุณพี่ๆ Riot เลยกันแล้วกันนะฮะโดยเฉพาะพี่ๆที่คุมเกม VALORANT นะครับในประเทศไทยรู้เลยแบบนี้ส่งมาให้แบบนี้คือพี่ๆ Valo แน่นอน นี่ครับ ได้แก้วใหม่ละกินกาแฟดื่มน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับกินชา แจ๋วครับ นี่แก้วเก็บความเย็นแอดมินชอบทำตัวนี้หักกว่าเพื่อนๆจริงๆเวลาเราทำฝามันหล่นอ่ะแล้วแก้วตัวนี้มันกระแทกอ่ะ ไม่หักประจำเลย ตัวที่ใช้อยู่มันหักไปแล้วนะไอ้ตัวนี้พอมันหักเว้ยมันจะทำให้หมุนไม่ได้อ่ะเราก็เนี่ยหมุนแบบนี้ไม่ได้แล้วแก้วของผมอ่ะ เราก็จะได้แค่แบบวางมันลงไว้เฉยๆหรือไม่ก็ถอดมันออกมันก็จะเป็นรูแบบเนี้ย ไม่รู้จะเก็บความเย็นได้ดีขนาดไหนแต่ การันตีเลยฮะว่า มันเท่แน่นอนอ่ะ มาดูตัวนี้ต่อดีกว่า ให้ดูกันเต็มๆ กล้องใกล้นะอันนี้กล้องไกลเทียบกับตัว ไว้ซื้อของไปห้องไปห้างนะเดี๋ยวนี้เข้าเซเว่นเซเว่นเขาก็ไม่ให้ถุงแล้วไง เอาละ ไปละหนึ่งกระเป๋านะ ตัวนี้ดีกว่าดูตัวนี้ดีกว่าเดี๋ยวเอามากางให้ดูดีกว่าฮะว่าลายเสื้อมันจะประมาณไหนนะ ด้านหลังเป็นชื่อทัวร์นาเมนต์ครับ VALORANT Champions ครับโซลประเทศเกาหลีแล้วก็สโลแกนของทัวร์นาเมนต์นะ Supernova เบอร์ M มันเล็กจังอ่ะ แล้วดูลายฮะดูลาย อ๋ออย่างเฟี้ยวนี่คือนักแข่งที่แบบเป็นซุปตาทั้งนั้นน่ะศึกคนชนซุปตามีพี่เทนส์นะมีโบสเตอร์มีเท็กเจอร์แล้วก็มีแชมป์โลกของเราครับ อาคังคังนะเป็นโยรุดูดิฮะมาถึงตัวไฮไลท์นั่นก็คือจับดูเท่านี้ก็รู้ครับว่ามันเป็นแบบเสื้อแขนยาวอ่ะ อย่างนี้ครับ โอ้โหตัวนี้อย่างเฟี้ยวอ่ะอย่างคุ้มว่ะ ดูอย่างแพงอ่ะ ดูว่าเพื่อนๆ ปกติเขาจะชอบให้หมวกนะแต่คราวนี้เฟี้ยวกว่าหมวกได้ตัวนี้ว่ะเพื่อนๆเป็นแบบทรงที่ผมชอบใส่ด้วยเป็นลายเดียวกันกับเสื้อยืดแต่ตัวนี้อยู่ด้านหลังด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ เอาจริงนะขออภัยผมไม่เห่อหรอก สู้นี่ ใส่ไว้ให้ดูเลยครับพอดีไม่พอดีว่ากันอีกทีหนึ่งนะแต่แม่งเท่อะเออก็ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันสำหรับการแกะกล่องปริศนาที่เราได้มาอันนี้ก็ต้องขอบคุณครับพี่ๆ Riot ประเทศไทยที่ดูแลเกม VALORANT นะฮะขอบคุณครับที่ส่งของมาให้แล้วก็ผมไม่เห่อเลยนะต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะใส่ตัวนี้ใส่นอนเลย
ตอแหล
ใส่นอนไปเลยดีกว่าครับเสื้อตัวนี้แล้วก็จบรายการแวดวงขิงเอาไว้เท่านี้แหละครับแจกดีไหมไม่แจกหรอกโถเอ้ยนานๆทีจะได้ของฟรีนะปกติมีแต่ให้ยืมไงพอถ่ายคอนเทนต์แล้วก็ส่งกลับคืนตัวนี้ครับอ่าเอาละมีของละสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ พอดีไม่พอดีว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ไม่เห่อของใหม่ฮะ ถือมาเปรียบเทียบเลยดีกว่าโอ้โหดูตัวใหม่สิ สูงยาวเข่าดีกว่ากันเยอะเลยอ่ะ แบบนี้อ่ะ ใช้แน่นอนใช้แน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์โอ้โหแล้วพี่เขาเล่นส่งมาให้สูงขนาดนี้นะบอกเลยงานนี้ฮะโอ้ยไปตัวนี้โอ้ยแบบนี้มีเมากันไปข้างอ่ะบอกเลย หวานเจี๊ยบ ส่วนเสื้อใส่นอนคืนนี้